ยังดูอีกหนึ่งงานนะครับในพื้นที่ของจังหวัดตรังก็เตรียมที่จะจัดงานประเพณีถือศีลกินผักนะครับโดยทางเทศบาลนครตรังร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเตรียมจัดประเพณีถือศีลกินผัก วิถีความเชื่อพลังความศรัทธา สู่ประเพณีบุญยิ่งใหญ่พร้อมรับนักท่องเที่ยวสายบุญครับ นายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์รองนายกเทศมนตรีนครตรังพร้อมด้วยนางลัดดาวันช่วยชาติผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังและผู้แทนศาลเจ้าในจังหวัดตรังร่วมกันแถลงข่าวงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดตรังประจำปี 2567 นะครับโดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันขึ้น 1 ค่ำถึงวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีนหรือราวเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมทุกปีครับ
สำหรับการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักในปีนี้ครับตรงกับวันที่ 3 ถึง 11 ตุลาคม 2567 และเทศบาลนครตรังกำหนดจัดงานในชื่อว่ามหาทานมหาบุญมหากุศลกินผักนครตรังระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคม 2567 เพื่อส่งเสริมและก็กระตุ้นให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวร่วมในประเพณีบุญอันยิ่งใหญ่ครับและก็เป็นปีแรกที่เทศบาลนครตรังเนี่ยใช้สถานที่เพื่อการจัดงานนะครับเนื่องจากอยากให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้าไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็บริจาคโลงศพแก่ศพผู้ไร้ญาตินะครับโดยอานิสงส์จากการบริจาคโลงศพจะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายยิ่งให้ยิ่งได้สอดคล้องกับประเพณีถือศีลกินผักครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสปีมหามงคล 72 พรรษา การแสดงสิงโตมังกร การแสดงเองกอจากจังหวัดนครสวรรค์ การประกวดธิดาเจ้าแม่กวนอิม การออกร้านจำหน่ายอาหารเจและรับองค์ศักดิ์สิทธิ์ออกโปรดสาธุชนในเขตเทศบาลนครตรัง รวมทั้งการรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันใส่ชุดขาวและมีผ้าพันขา ซึ่งถือเป็นอัตลักษณ์ของตรังและจะเป็นโอกาสที่จะให้ทุกฝ่ายได้ร่วมด้วยช่วยกันในการต้อนรับนักท่องเที่ยวสายบุญ อนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของตรังต่อไปอีกด้วยครับ